แบบนั้น ขณะที่ภาคท้องถิ่น ปรากฏการณ์นี้มันเริ่มกลับมาแล้วน้องไบร์ท
ค่ะ
ที่เคยระงับไปช่วงหนึ่งจำได้ใช่ไหม
ใช่
ก่อนหน้านี้ระลอกแรกที่องค์กรท้องถิ่น อยากจะซื้อวัคซีนเองเลย
ใช่ค่ะ
อนุมัติงบประมาณของท้องถิ่นท้องถิ่นฉันมีสตางค์
อืม
ฉันจะซื้อเองมาฉีดเอง แล้วมันจบไปตอนโน้นถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะบทสรุปก็คือเป็นหน้าที่ของภาครัฐรัฐบาลกลาง
ใช่ ท้องถิ่นไม่ได้
ล่าสุดกลับมาแล้ว
ค่ะ
ไปที่ปทุมธานีบิ๊กแจ๊ดเป็นยังไง
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกอบจ.ปทุมธานีเมื่อวานนี้ท่านมาฟังแถลงของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ด้วยตัวเองด้วยนะคะ
มาเลย
คือท่านบอกท่านต้องมาฟังเองว่าแนวทางเป็นอย่างไร เพราะท่านจะตัดสินใจเพื่อพี่น้องชาวปทุมธานี
ปทุมธานีท่านบอกว่ามีคนติดเชื้อมาก1 ใน 5 คือ top five ของประเทศ
เป็นพื้นที่สีแดงเข้มอะค่ะ
และ นี่กำลังจะกลับไปเสนอเลยนะฮะ
ค่ะ
ราคายังไม่รู้แต่ผลดีมันชัดเจนแล้วมันเร็วด้วยเพราะฉะนั้นจะไปเสนอกับที่ประชุมองค์กรท้องถิ่นก็คืออบจ.ใช่ไหม
บรรจุเรื่องการใช้งบประมาณเพื่อที่จะเอามาซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มค่ะ
แล้วตั้งเป้าจะฉีด
อย่างน้อยให้ได้ 500,000 คน
ซึ่งต้องใช้
1 ล้านโดส
ใจเย็นฮะ ท่านคำรณวิทย์ ที่จะเข้ามาเนี่ย1 ล้านเองนะฮะ
1 ล้านโดสค่ะ
ไปหมดไม่ได้นะฮะไปหมดไม่ได้
ค่ะ
หรือปากเกร็ดนนทบุรี นี่ฮะ
ท่านนายกเทศบาลนครปากเกร็ดคุณวิชัยบรรดาศักดิ์ท่านก็บอกนะคะว่าท่านเนี่ยอยากจะทำหนังสือถึงกระทรวงมหาดไทย คือเห็นด้วยกับผู้ว่าโคราชโคราชเขาก็อยากทำหนังสือไปเหมือนกัน
คือโคราชเนี่ยย้อนกลับไปก่อนก็ได้น้องไบร์ท
ค่ะ
ท่านผู้ว่านครราชสีมาวิเชียรจันทรโณทัยท่านบอกเลยนะครับว่ากรณีวัคซีนทางเลือกถ้ามีเข้ามา
โคราชจะได้รับการจัดสรรแน่นอน
โคราช อ้าวไม่แน่
ไป
ไม่ได้
<laughs> ท่านบอกท่านไปปรึกษากับรองเลขาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แล้วว่าถ้าเกิดราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สั่งซื้อวัคซีนทางเลือกได้เนี่ยนครราชสีมาขอซื้อหน่อย
อันนั้นไงต้องซื้อ
ค่ะ
ไม่ใช่การจัดสรร
ค่ะขอสั่งซื้อจะเอามาฉีดให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
นี่ ขณะเดียวกันย้อนกลับไปที่ปากเกร็ดนนทบุรี
ใช่ก็เลยเห็นด้วยกับทางโคราชว่าเราทำหนังสือถึงกระทรวงมหาดไทยกันดีกว่าขอปลดล็อกให้ท้องถิ่นสามารถจัดซื้อวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่ได้โดยใช้งบประมาณของตัวเอง จะได้ไม่ต้องรอการจัดสรรวัคซีนจากส่วนกลางแต่อย่างเดียวนะคะ